ที่จังหวัดพะเยานะคะ จังหวัดพะเยาค่ะได้ปิดโครงการ CBTx พะเยาล้อมรักอย่างยั่งยืน รุ่นที่ 3 พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าร่วมค่ะ นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีปิดโครงการ CBTx พะเยาล้อมรักอย่างยั่งยืนรุ่นที่ 3 พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา เครือข่ายภาคประชาชน และผู้แทนชุมชนเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง โครงการนี้นะคะจัดขึ้นโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพะเยา ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา มีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ผ่านกระบวนการคัดกรอง บำบัด ฟื้นฟู ติดตาม และช่วยเหลือผู้เสพ และผู้ติดยาเสพติดให้สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างปกติและยั่งยืน สำหรับรุ่นที่ 3 นี้นะคะ มีผู้เข้าร่วม 150 ราย จาก 5 อำเภอค่ะ ได้แก่อำเภอเมืองพะเยา ดอกคำใต้ จุน แม่ใจ และอำเภอภูกามยาว โครงการดำเนินการระหว่างวันที่ 8 ถึง 22 กันยายนที่ผ่านมา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้กล่าวชื่นชมความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชนและชุมชน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมมอบโอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการให้ยึดมั่นในการเลิกพึ่งพายาเสพติด และกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณภาพต่อไป